ไม่ตื้อ กัดอะไรของมึงวะ กาดไม่แตกเลย โอ้แม่เจ้า กัดกาดไม่แตกเลยเนาะ อะไรวะ กาดแตกฝั่งเดียวอีกเดียว โอ้โหย อุ้ย สายใหญ่นะเนี่ย สายใหญ่นะครับตัวเนี้ย ทำท่า กัดมาตูมเดียวให้จบก็รู้เรื่องไปแล้ว กลัวเดี๋ยวกลัวกาดไม่แตกน่ะ โอ้โหกัดโดนเหยื่อแล้วไม่โดนกาดอีกแล้ว พระเจ้า ของสักตูมเน้นๆนะครับอยากได้ไซส์ประมาณสักสี่ห้าโลตัว ยังไม่เจอนะครับตอนนี้เจอแต่ไซส์แว้นๆนะครับที่โดน ที่โดนกับเหยื่อตัวใหม่นะครับเนี่ยครับ เป็นตัวต้นแบบนะครับ มันน่ามีชะโดไซส์ใหญ่ครับตรงนี้ แต่ก็ไม่มีขึ้นน้ำเลยครับ ถ้าปลามันขึ้นน้ำน้อยก็แสดงว่ามันไม่ค่อยมีตัวนะ ชะโดไม่มีจิบน้ำเลย อืม โย้ตีไปไหน ไม่มีดันน้ำสักแอะเลยนะครับ โดน โดนนะครับอยู่ตรงนี้ เอาหลุดเหรอ หลุดไหมเนี่ย สงสัยจะหลุดโอ้โห ล้างไว้ก่อน โอ้ยหลุด โอ้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ด้วย โอ้ยเสียดายเลย ย้ำแล้วเบรกมันอ่อนครับวัดตึกตึกตึกไม่เข้า เฮ้ยเสียดายหลุดได้ไงเนี่ย ไปสายหย่อนไปหน่อยตัวนี้ครับ ปลามันกดลงไปแล้วมันถอนอะ ล้างว่าตึงไม่พอ เสียดายเลยนะครับโอ้โห ย้ำมาตั้งหลายดอกย้ำปุ๊บเบรกรูดเบรกรูดนะครับก็พยายามย้ำอยู่ โอ้โหเสียดายพูดแล้วเสียดาย ออกมากัดจนได้นะครับต่อตีย้ำอยู่พักใหญ่นะครับเนี่ยครับ เป็นเหยื่อตัวต้นแบบนะครับ งานชะโดงานช่อนนะครับ สายเสียงดังนะครับสะบัดน้ำเสียงดังมากแล้วอย่าง action เหยื่อครับ เราวิ่งน้ำจะสาดนะครับ พลาดเลยก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีหลุดนะครับชะโดเนี่ยคือ มีได้มีหลุดก็เป็นเรื่องปกติครับแต่ว่า ผมอยากได้ แต่ว่ามันหลุดช่างมันครับ เอาไว้ตกใหม่เล่นสมือไม้สั่นเลย นานๆโดน <laughs> ใส่ประมาณสักสามโลได้มั้งที่เห็นกัดนะครับแต่ว่า มันไม่เห็นตัวก็กะเอาสองโลสามโลได้นะกัด วิ่งแบบนี้ครับ พลาดไปแล้วหนึ่งดอก เดี๋ยวเจอกันครับผม เดี๋ยวตามล่ากันต่อไป มันออกมากัดให้ก็เดี๋ยวครับ เสียงมันเล้าๆนะครับทำให้ออกมากัดได้นะครับ ไม่ได้ตัวครับแต่ได้เยอะ <laughs> โอเคครับผม ผิดหวัง แต่ว่าสุดยอดอยู่ แดดสุดๆเลยอ่ะสงสารคนเลยสงสารตัวเอง นี่แดดแรงมากครับเอ้า ไปไปไหนเนี่ย ตีไปในป่านู่น เขาจะตีเลาะริมนะครับ เลาะจริงๆ พลังแดด ชะโดจะออกมากัดให้ไหม แดดแรงขนาดนี้ เอ้า ปล่อยมือผิดอีกแล้ว ของขึ้นแดดร้อน เฮ้ยจิบน้ำ จิบน้ำเอาดิ อืม กัดไม่โดน โอ้โห ทำไมกัดไม่โดน ผมจ้องเอาได้สักตัวในร่องเนี้ยกัดโคตรดีเลย มันกัดแล้วมันไม่คาบไม่โดน จะบอกว่ามัน มันกัดแบบยังไงอะบอกไม่ถูกอะ บางทีก็กาดแตกก็ไม่ติดเปิดกาดก็ไม่ติด ประมาณนะครับ เอาโดน โดน โดน ตัวเล็ก งัดขึ้นไปก่อน โอ้ ไม่ได้ ต้องงัดอย่างเดียวนะครับ นี่ปลายตรงนี้ โอ้ยกว่าจะได้ตัว ผมไม่วัดอ่ะ ให้มันกัดจนติดเลย <laughs> ไอ้ป่าบ้า หลังจากหลุดไปนะครับก็เออ ได้มาไซส์ประมาณ น่าจะประมาณ โลกว่าครับชะโดนะ ปลามันกัด กัด ผมบอกไม่ถูกมันไม่ได้ใส่ตูมอ่ะมันไล่กัดแทบแทบแทบนะครับแทบจีเอา นี่ครับทีเล็ก ตัวต้นแบบครับ ก็เนี่ยครับไซส์โลครึ่งได้ครับ ชะโดไซส์ห้านะครับ หลุดตรงนี้ไปตัวหนึ่งครับก็ตอนกลางวันนะครับ ค่อนข้างจะแบบหัวเสียเลยเพราะว่า ไม่ได้ล้างไม่ตึงอ่ะพลาดเองอ่ะเวลาปลามันกดไปอ่ะ เรากอมาสุดแล้วครับ เราต้องล้างคันให้ตึงที่สุดเลยครับบางทีสายหย่อนปุ๊บแล้วปลามัน กดลงไปถอนตัวเบ็ดได้ นี่ครับ ก็เอาจนได้ครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวตามล่าไซส์ใหญ่ต่อนะครับตัวนี้ก็ประมาณ โลกว่านะครับ กัดเป็นเหยื่อตัวต้นแบบนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับก็ อย่างที่ผมบอกอ่ะปลาชะโดมันกัดเซียนนะครับบางทีเปิดกาดตีก็กัดก็ไม่ติดก็มีเมื่อกี้ลองแล้ว กัดไม่ติดก็ เอองั้นก็ใส่กาดเดี๋ยวจะตีเข้าป่าได้ก็ใส่กาดแล้วตี แล้วแต่จังหวะจริงนะครับบางทีจังหวะเราไม่ได้อะ แต่ก็ตึงมือนะครับโอเคครับผมชะโดไซส์งามๆครับ สำเร็จครับผม นี่ครับได้ตึงกับทีเล็กนะครับ ตัวต้นแบบ เดี๋ยวเจอกันครับ งานชะโดงานช่อน ไว้ใจได้ครับ สุดยอด